โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูครับผม สิ่งที่จะมาแน่ๆหลังอัปเดตนะฮะ ทั้งวันนี้แล้วก็วันจันทร์ วันจันทร์นี่มีบางอย่างที่จะเข้ามาด้วยนะผม ถือว่าแจกเยอะนะฮะอาทิตย์นี้แจกเยอะมาก ถือว่าเป็นของฟรีที่แบบ สุดๆนะผม โอเค นะ อันนี้นี่เองนะผมก็คือ 400 ล้านดาวน์โหลดนะผม 400 ล้านดาวน์โหลดแคมเปญของ mobile นะฮะ โอเค เรามาดูตัวล่างก่อนดีกว่านะผม มี Iconic Moment ของเชลซีนะฮะ Iconic Moment ของเชลซีก็จะมีเลมพาร์ดเลย แล้วก็ปีเตอร์เช็คสองคนนี้แน่นอนนะครับผมนะโอเค แล้วก็ Player Week ของบูวายนะคนนี้ก็นำทัพโดยเลวานเวอร์ชัน99 ก็ถือว่าเด็ดอยู่นะ แล้วก็ Player Week ของเจลิกนะครับผม คนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมั่งนะ ไม่มีการอัปเดตเข้ามานะผม ก็เราลุ้นอีกกันอีกทีนะก็ประมาณนี้สำหรับแพ็คนักเตะมีอยู่ 3 แพ็คนะครับผม มี Iconic Moment มีPlayer Week ของบูวาย Player Week ของเจลิกนะครับผม โอเค แล้วก็ทีเด็ดตรงนี้ครับผมนะ400 ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับผม ก็จะแจกแน่ๆ 400 ทองแน่ๆนะครับผม กิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมยิงประตูนะครับผม 400 ล้านประตูนะครับผม กิจกรรมนี้ระยะเวลาก็ตั้งแต่วันที่ 11 ก็คือวันนี้จนถึงวันที่ 1 เดือน 4 เลยนะครับผม ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 11 เดือนนี้จนถึงวันที่ 1 เดือน 4 นะฮะ มันก็จะมีแบบ เป้าหมายของเขานะครับผม เป็นเป้าหมายประตูนะฮะ เป้าหมายประตูก็คือ 50 ล้านประตูเนี่ยเราจะได้บอลดำ1อัน นะผม พอครบ 100 ล้านประตูเนี่ยเราจะได้บอลดำอีก 2 ก็จะเป็น 3 แล้วนะผม พอครบ 150 ล้านเนี่ยก็จะได้อีก 3 ก็จะเป็น 7 ตรงนี้บอลดำเนี่ย 7 แล้วนะผม แล้วก็พอครบ 200 ล้านเนี่ยก็จะได้ ตัวต่อสัญญาเนี่ย 40 นะผม ต่อสัญญาฟรี 40 ครั้งนะฮะ แล้วก็ 210 ล้านเนี่ยเป็นเทรนเนอร์4ดาว 40 อันนี้เด็ดมาก เทรนเนอร์4ดาว 40 เนี่ยคือใช้กันแบบโอ้โห คือเยอะนะ แจกเยอะนะ เทรนเนอร์4ดาว 40 เนี่ย แล้วก็ทีเด็ดสุดท้ายครับผม 400 ล้านประตูก็จะเป็น 400 myclub coins ของฟรีนะครับผม โอเค ประมาณนี้สำหรับชุดแรก นี่ก็คือการยิงประตูนะครับผม แล้วก็จะมี login แคมเปญนะครับผม login แคมเปญนะฮะ ระยะเวลาก็ตั้งแต่วันที่ 15 ก็คือวันจันทร์นี้ จนถึงวันที่ 22 นะฮะ ก็จะมี วันแรกก็จะได้เป็น บอลทองคูณ1นะผมวันสองก็บอลทองอีกคูณ1วันสามก็บอลทองคูณ1วันสี่บอลทองคูณ1และวันที่5จะได้บอลดำนะผมรวมบอลดำทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย7ลูกนะผมตรงนี้6นะตรงนี้1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6แล้วก็มา7ตรงนี้ก็คือได้7ลูกของอาทิตย์นี้นะผมแล้วก็บอลทองอีก1บอลทองอีก2นะผมนะตรงนี้บอลทองได้6เหมือนกันบอลทองได้6บอลดำได้7นะครับผมสำหรับของฟรีแพ็คนักเตะแพ็คแบบเรื่องไงอะแพ็คบอลอะบอลดำบอลทองบอลเงินอะไรประมาณเนี้ยนะผมนะฮะบอลดำได้7บอลทองได้6นะผมแล้วก็ทีเด็ดอีกแล้วนะฮะตอนนี้ double myClub coins นะผมใน matchday นะฮะใน matchday แจก myClub coins คูณ2นะครับผมตั้งแต่วันที่15คือวันจันทร์จนถึงวันที่22นะฮะตรงนี้ถือว่าดีมาก myClub coins ปกติจะได้1 challenge เนี่ย จะได้100ใช่ป่ะถ้าคูณ2ก็จะเป็น200ต่อ1 challenge นะครับนะถ้ามี4 challenge ก็จะได้800ถ้า6ล่ะ6ก็ 1,200 โอ้โหโคตรดีนะครับผมโคตรดีนะกิจกรรมนี้สุดๆไปเลยนะครับผม400ล้านดาวน์โหลดนะฮะโอเค ระยะเวลากิจกรรมก็น่าจะเป็นแค่อาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นวันที่11ก็คือวันนี้จนถึงวันที่22นะครับผมวันที่22ก็จะเป็นวันจันทร์ของที่22นะครับผมก็ประมาณ1อาทิตย์กว่าๆนะฮะ challenge นี้โอเค นะครับผมแต่นี่ระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะสำหรับการยิงประตูนะฮะ400ล้านประตูนะครับผมรางวัลชุดนี้ก็ถือว่าเด็ดมากดีไม่ดีถ้าเกินเป้าเนี่ยนะถ้าเกินเป้าโคนามิอาจจะแจกเพิ่มก็ได้พวกตำนานเหมือนรอบที่แล้วแล้วอาทิตย์นี้ก็จะมี matchday ด้วยนะผมเป็น matchday ของ eFootball League นะฮะทั้งรอบแรกแล้วก็รอบ2ในวันนี้ก็ถือว่าแจกเยอะ myClub coins เนี่ย 3,000 บวกๆแน่นอนนะครับผมโอเค เอ้ยไม่ใช่ myClub coins ดิeFootball Point นะผมโทษทีฮะ eFootball Point เนี่ย 3,000 บวกบวกบวกแน่นอนนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.